นัดหน้าเจอแมนซิตี้ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ต้องมีการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างนะฮะ
<laughs>
หลังจากผ่านอาร์เซนอลมา
อืม
แล้วยังไปเจอฟอเรสต์อีก
<laughs>
คาบ้านนะฮะ เราก็ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำกายเรา
อืม
โดนจิตโดนใจนะฮะ
อืม
นักเตะแมนยูทั้งหลาย มึงช่วยเห็นใจกองเชียร์ด้วย
<laughs>
เขินจนไม่มีที่ว่างให้เขินแล้ว กูเดินไปไหนมาไหนนี่โอ้โหมีแต่คนทักเมื่อก่อนเดินผ่านตลาด
อืม
แม่ค้าทักพี่สุดหล่อ
อืม
ขนมจีนไหมจ๊ะ
เออ
ทุกวันนี้นะ สามสองสามศูนย์เจ็ดศูนย์
<laughs>
ใบหวยเหรอ
กล้วยแขกไหมมั่ง
เอากล้วยแขกไม่เอาแมนยูอันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆ
อืม
ให้ท่านตาท่านยายของผมโดนจิตโดนใจนะฮะผมว่าโค้ชอะมันดีอยู่แล้ว
อืม อืม
นักเตะนะมึงนักเตะนะ
<laughs>
ก็เล็กๆน้อยๆฮะเป็นอาหารอีซึนนะฮะ
อืมอีซึนรอบนี้อีซึน
นี่คอหมูย่างแกงเห็ดรวมก้อยหมู
อืม
ลาบปลาดุกมีขนมหวาน
อืม อะไรล่ะ
โอ้ยสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง
<laughs>
นัดหน้า โอกาสมีสูงนะฮะ
แพ้